สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรและก็การแพทย์แผนปัจจุบัน ที่เป็นประเด็นสำคัญนะทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถือว่าเป็นการช่วยกันเผยแพร่ความรู้โดยเฉพาะความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ผมก็เห็นว่าเป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์และมีคุณค่าก็อยากจะทำคลิปออกมาเผยแพร่นะครับให้ได้รับรู้รับฟังง่ายๆบางทีท่านขับรถไปท่านทำนู่นทำนี่ไปท่านก็กดนะฮะเข้าไป YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับช่องหมอพิเชฐนะฮะแล้วก็กดฟังไปด้วยท่านก็จะได้ความรู้ไปด้วยคลิปก่อนนะครับผมเป็นการพูดถึงเรื่องตรีโทษหรือความผิดปกติของตรีธาตุตัวแรกก็คือระบบปิตตะซึ่งระบบปิตตะประกอบไปด้วยพัทธปิตตะอภัตตปิตตะและก็กำเดาถ้าเกิดระบบปิตตะมันผิดปกติหรือมันเสียไปเนี่ยมันจะไปกระทบต่อกระบวนการเผาผลาญอาหารหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการอัคคีกรรมนะในทางการแพทย์แผนไทยทีนี้ก็จะมาตัวที่2ครับระบบที่2ครับคือระบบวาตะ ระบบวาตะเนี่ยเราทราบแล้วครับว่ามันเป็นคุณสมบัติร่วมของธาตุลมกับคุณสมบัติร่วมของอากาศธาตุอยู่ทุกจุดของร่างกายนะศีรษะ คอ อกลิ้นปี่กลางท้องหัวใจทั่วตัวรวมไปถึงอุ้งเชิงกรานและส่วนล่างของร่างกายโดยที่หน้าที่ที่สำคัญเขาเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดพลังการเคลื่อนไหวเป็นแหล่งกำเนิดการเคลื่อนไหวพูดถึงว่าเป็นเจ้าพ่อการเคลื่อนไหวในตัวเรานะครับควบคุมการทำงานของอวัยวะกล้ามเนื้อการพูดการจาการกลืนอาหารการไหลเวียนของเลือดในร่างกายการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะการควบคุมจิตใจความรู้สึกความเข้าใจการรับความรู้สึกเรื่องของประสาทรูปนะเราเคยคุยกันถึงประสาทรูปก็คือเส้นประสาทที่รับความรู้สึกทางกายทางตาหูจมูกทางลิ้นในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะไปที่เส้นประสาทสมอง12 คู่และเส้นประสาทไขสันหลัง31 คู่แต่ในทางการแพทย์แผนไทยเรียกรวมกันไปเลยว่าเป็นประสาทรูป5นะครับควบคุมระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานกันอย่างสัมพันธ์กันนะช่วยกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมอวัยวะที่ชำรุดนะนี่คือหน้าที่ของระบบวาตะเพราะฉะนั้นพอเราทราบหน้าที่ของระบบวาตะปุ๊บถ้าเรารู้ว่ามันผิดปกติไปถ้าผิดไปทางกำเริบนะผิดไปทางกำเริบมันก็มีการสลายมากถ้าผิดไปทางหย่อนมันก็มีการสลายน้อย ถ้าผิดไปทางการพิการมันก็ไม่สลายเลยอันนี้ก็เป็น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเวลามันเกิดอาการผิดปกติของไอ้ระบบนี้ทำให้รู้สึกแบบเนื้อตัวเบาหวิวนะเจ็บตามข้อตามกระดูกตามเนื้อตัวละสัมละสายตื่นเต้นนะเกิดอาการทางจิตใจนะครับนะคือเรียกว่าอาการตื่นเต้นทางจิตใจ เกิดเกร็งชักกระวนกระวายได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะในตำราทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเขามีการ บันทึกโทษของวาตะนะวาตะเป็นโทษนะจะเป็นโทษแบบกำเริบเป็นโทษแบบหย่อนโทษแบบพิการก็เถอะเราต้องไปแยกแยะเอาเองทีเขาบันทึกไว้เยอะที่สุดเลยในบรรดาปิตตะวาตะเสมหะนะครับ คลิปที่แล้วบอกปิตตะมี40นะครับ40คราวนี้ครับ วาตะมี2เท่าครับ80เลยฮะมีอาการผิดปกติได้ถึง80อาการเลยครับเราลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอาการอะไรบ้าง อาการที่ผิดปกติ หรืออาการไม่ปกติของวาตะหรือวาตะทำโทษนะครับการแพทย์แผนไทยชอบใช้คำว่านะวาตะทำโทษวาโยทำโทษอะไรเงี้ยนะวาตะทำโทษก็บันทึกไว้ใน80อาการซึ่งผมเข้าใจว่า80อาการก็เป็นอาการที่มันแบบมีการบันทึกต่อๆกันมาว่าเอ้ยถ้าเจออย่างนี้นะให้นึกถึงวาตะเลยนะแต่จริงๆมันน่าจะมีมากกว่านั้นนะครับแต่ที่การบันทึกกันไว้เช่นเล็บพิการ เอาเล็บนี่เป็นหน้าขา เป็นธาตุดินนะแต่ถ้าเล็บพิการมันสะท้อนอะไรครับสะท้อนมาจากกระทบมาจากวาตะ แต่กว่าจะวาตะมันเราก็มาถึงธาตุดินได้ เป็นแผลนะพองตามมือตามเท้าเนี่ยเป็นตุ่มพองนะนั่นนะครับมันคั่งครับพอมันคั่งไปไงครับ วาตะมันหย่อนนะน้ำก็กำเริบไงครับน้ำก็เยอะนะ เนื้อก็แข็งนะครับเนื้อไอ้ตรงนั้นก็เป็นบวมแข็งสังเกตไหมครับนะเวลาเราไปทำอะไรแล้วแบบมือพองอะนะครับเจ็บเสียวตามเท้า หรือบางคนดูเหมือนขามันบิดเสียรูปพิการไปตอนนอนนะตอนนอนเอ๊ะปกติมันต้องนอนดูแล้วนี่เอ๊ะทำไมมันดูเหมือน มันผิดรูปผิดร่างไปอาจจะมีขาชาหรือเป็นอัมพาตคืออ่อนแรงนะอัมพาตคืออ่อนแรงนะครับ เจ็บตามข้อเท้านะ เป็นตะคริวขาเขาบอกเขาใช้คำว่าน่องบิด น่องบิดเนี่ยหรือเป็นตะคริวที่ขาเป็นตะคริวที่น่องเรื่องตะคริวนี่ผมเคยอธิบายแล้วเนาะว่าวาโยมันหย่อนก็คือวาตะมันหย่อนถูกไหมฮะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งปวดตามเส้นประสาทขาปวดข้อเข่านะข้อเข่าเนี่ยปวดข้อเข่าส่วนใหญ่เป็นไงฮะเป็นในคนที่อายุเยอะขึ้นใช่ไหมครับเดินไปเนี่ยเสียงข้อจะลั่นกรอบแกรบกรอบแกรบนะบางคนเป็นมากจนยืนแล้วเข่าโก่งพวกนี้อันนี้ก็เกิดการเสื่อมสลายของข้อนะนั่นหมายความว่าพอวาตะมันกำเริบมันก็จะทำให้เกิดการเสื่อม มากขึ้นเห็นไหมปวดข้อเข่าหรือ ข้อหัวเข่าเคลื่อนมันเลื่อน มันหลวมมันไม่แข็งแรงบางคนก็อาจจะปวดที่โคนขาบางคนก็อาจจะอ่อนแรงเป็นอัมพาตที่โคนขาอัมพาตที่ขา โคนขาอ่อนแรงโคนขารู้สึกไม่มีแรงนะไม่มีแรงเขาใช้ว่าโคนขาเพลียนะครับก็คือการออกแรงระบบมอเตอร์มันลดลงไปบางคนก็อาจจะเกิดการเรียกว่าคนเดินขาขยโยกขยเยกขาเป๋ที่เกิดจาก อาจจะเกิดจากขาพิการหรือการเจริญไม่ผิดนะแล้วก็มีลำไส้หรือริดสีดวงเนี่ยออกมาทางทวารหนักเขาเรียกดากออกนะเรียกว่าดากออกภาษาโบราณนะครับ เป็นแผลเปื่อยหรือแผลเจ็บปวดที่ช่องทวารหนักบางคนก็ลูกอัณฑะหดสั้นเข้าไปเขาเรียกลูกอัณฑะหดเตอ <laughs> หดเตอเข้าไปจากถุงของมันนะอัณฑะถูกดึงรั้งขึ้นไปมีการบวมของอวัยวะเพศชายนะเขาใช้คำว่าลึงบวมลึงก็คือเพนิสก็เจ็บเอวเจ็บหัวเหน่า หรือเจ็บในอุ้งเชิงกรานนะภาวะเลือดออกนะซึ่งอันนี้ก็เลือดออกเนี่ยปิตตะก็ทำได้วาตะก็ทำได้เหมือนกันเราก็ต้องไปแยกอีกทีนึงว่าเลือดออกนั้นมันเกิด ปัจจัยภายนอกที่มากระทบจากอะไร ท้องเสียท้องเดินนะฮะท้องเสียท้องเดินเนี่ยบางทีก็เรียก แต่ก่อนเขาเรียกลมขี้แตกนะฮะลมขี้แตกนะครับนะมีเสียดแน่นในท้องขากระผกกระเพกหลังค่อมหลังโกงก็คือเกิดการเสื่อมของกระดูกสันหลังก็ทำให้เกิดกับหลังค่อมหลังโกงเราจะเห็นในคนมีอายุนะกระดูกมันจะทรุดลงไปพวกนี้ก็เกิดจากปิตตะมันกำเริบ ทำให้เกิดภาวะแคะเตี้ยแคะเตี้ยก็เป็นได้ปวดบวมสันหลังบริเวณเอวนะบริเวณกระดูกสันหลังบริเวณเอวนะครับนะปวดบริเวณสีข้างสีข้างนึกออกนะครับปวดท้องแบบบีบๆรัดๆมันก็คือการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อผนังลำไส้ใช่ไหมฮะมีการเกร็งตัวปวดแบบบีบๆรัดๆนะบีบๆรัดๆพวกนี้ก็เกิดจากลมที่ชื่อว่ากุจิสยาวตามันทำงานผิดปกติพวกเสียจริต หรือเสียจิตหรือเป็นบ้าเนี่ยพวกนี้ก็เกิดจากโรคหรือวาตะเหมือนกันหัวใจสั่น หัวใจสั่นก็มันเคลื่อนไหวเยอะครับนะใจสั่นเคลื่อนไหวก็วาตะไปกระตุ้นไงทำหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นกว่าปกตินะเร็วแบบสม่ำเสมอเร็วแบบไม่สม่ำเสมอก็ได้รู้สึกแน่นๆในอกแน่นในอกคืออะไรครับ แน่นในอกก็คือเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ดี รู้สึกว่าแน่นในอกเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่ก็เป็นจากวาตะสุมนาวาตะมีปัญหานะครับ เจ็บในอกเหมือนมีอะไรกดข้างในเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นอาการที่จากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะเจ็บในอกเหมือนมีเข็มหรืออะไรมาทิ่มแทงหรือของแหลมมาแทงบางคนก็เกิดภาวะพิการแขนลีบนะครับแขนลีบก็คืออโทคมาวตาและอุทังคมาวตามันก็ผิดปกติไปก็จะทำให้เกิดการอ่อนแรงแขนอ่อนแรงขาเขาเรียกว่า paralysis ในภาษาฝรั่งคอแข็งคอแข็งก็ได้คอแข็งก็คือการเคลื่อนไหวมันไม่ดีหรือคอเอียงมันมีการดึงรั้งไปด้านใดด้านหนึ่งด้านหนึ่งเกร็งนะเกร็งไปก็เกิดจากวาตะได้ เสียงแหบไม่เสียงไม่มีพูดหรือพูดเสียงไม่ออกมา กระดูกแก้มเคลื่อนนะกระดูกขากรรไกรเคลื่อนริมฝีปากแตกนะริมฝีปากแตกนี่อาจจะเป็นจากปิตตะกำเริบก็ได้จากวาตะกำเริบก็ได้ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างเราก็ต้องมาดูสาเหตุร่วมอย่างอื่นอีกทีคือบางอย่างมันเกิดลักษณะคล้ายๆกันได้นะครับฟันหลุด <laughs> ฟันหลุดก็เป็นในคนมีอายุใช่ไหม ฟันก็จะหลุดไม่มีฟันเคี้ยวอาหารหรือฟันคลอนฟันโยกนะบางคนก็พูดไม่ได้เป็นใบ้หรือบางคนอาจจะเคยพูดได้แล้วอยู่ๆพูดไม่ออกพูดไม่ชัดพูดลำบากแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกว่า dysarthria พูดลำบากก็เกิดจากระบบประสาทนั่นเองนะครับพูดลำบากทำให้กลไกกล้ามเนื้อในการพูดการกลืนมันผิดปกตินะภาษาแพทย์แผนไทยก็บอกเป็นใบ้ชั่วคราวนะพูดลำบากนะพูดติดอ่างหรือพูดฟังแล้วเนี่ยพูดอย่างเงี้ยครับพูดไม่รู้ความลิ้นรู้สึกฝาดฝาดนะเมื่อกี้ปิตตะมันขมในปากนะแต่อันนี้ลิ้นรู้สึกฝาดปากแห้ง หรือลิ้นไม่รู้รสแหมกินอะไรไม่ค่อยอร่อยเลยจางปากจางคอหรือจมูกไม่รู้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสเห็นไหมกรณีโควิด -19 ที่ทำให้ลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่รู้กลิ่นเนี่ยมันก็ไปกระทบอะไรก็คือจริงๆถ้าแพทย์แผนไทยก็บอกมันเกิดจากความผิดปกติของระบบวาตะมีการปวดในหูมีการคั่งของน้ำในหูมีการระบายไม่ออกก็ทำให้เกิดอาการปวดหูหรืออาจจะหูแว่วนะครับหูหนวกหรือมีเสียงในหูเสียงดังในหูนะเสียงดังในหูทั้งที่อาจจะมีเสียงจริงหรืออาจจะไม่มีเสียงจริงก็ได้เสียงดังในหูพวกนี้นะแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก tinnitus นะครับ tinnitus มีเสียงดังในหูแพทย์แผนปัจจุบันบอกยังบอกสาเหตุไม่ได้ชัดเจนด้วยแต่ว่าของเรานี่ก็คือเกิดจากระบบวาตะมันผิดปกติ หูตึงหูหนวก <laughs> ต้องตะโกนถึงจะได้ยินกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นวาตะผิดปกติหนังตาตก หนังตาตกเขาเรียกเปลือกตาเป็นอัมพาตหนังตาตกนะบางทีก็เรียกสันนิบาตหนังตาตกภาษาแผนปัจจุบันเขาเรียก Bell's palsy เกิดจากเส้นประสาทสมองคู่ที่7มันทำงานผิดปกตินะ facial nerve palsy มันก็ตกออกมาอันนี้เห็นไหมเกิดความผิดปกติของระบบประสาทมันก็มาจากวาตะนะฮะอันนั้นที่ผมเคยพูดถึงว่าอุทธังคมาวตาลมพัด ขึ้นและอโทคมาวตาลมพัดลงมันไม่ใช่เรือกับผายลมนะฮะมันเป็นลมกองละเอียดมันคือกระแสประสาทรับความรู้สึกคือพัดขึ้นแล้วก็กระแสประสาทสั่งการคือมันพัดลงใช่ไหมครับ เปลือกตาหดก็คือหนังตามันไม่สามารถยกขยับได้เปิดเปลือกตาไม่ได้แล้วก็พวกที่เป็นต้อต่างๆที่แก้วตาจริงๆคือที่เลนตานะทำให้ตามองไม่เห็นทำให้ตาบอด หรือกรณีที่ ตามันเจ็บเคืองตาระคายเคืองโดนลมโดนฝุ่นโดนควันนะที่เรียกว่าเป็นตาลมหรือ คนปัจจุบันเขาเรียกต้อลมนะพวกนี้ก็เกิดจากธาตุลมนะครับ บางคนทำให้ตาเหลือกตาเหลือกตากลับพวกนี้นะตาเหลือกตากลับนี่มันก็เกิดความผิดปกติในสมองในระบบประสาทนะคิ้วร่วงคำว่าคิ้วร่วงไม่ใช่ขนคิ้วร่วงนะคิ้วตกนั่นเองอะคิ้วตกนะฮะคิ้วตกนี่ก็เกิดจาก วาตะก็คือจริงๆมันก็คือการทำงานของเส้นประสาทสมองคู่ที่7 facial nerve นะฮะนะก็ทำให้คิ้วตกเนี่ยนะคิ้วเราคนโบราณเขาเรียกคิ้วร่วงปวดขมับนะปวดขมับนะก็มักจะ ขำได้มีตุ๊บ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 ใช่ไหมมีปวดหน้าผากปวดหน้าผากนี่ก็อะไรฮะ ปวดมากนะตรงนี้เลยครับแถวๆนี้เลยเนี่ย มันจะมีไซนัสนะครับมีไซนัสมีโพรงอากาศในกระดูกใบหน้าอยู่หรือโหนกแก้มเนี่ยพวกนี้ ก็ไม่เกิดอาการปวดนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจากวาตะเหมือนกัน ปวดศีรษะเนี่ยก็ชัดเจนว่าปวดศีรษะ มาจาก วาตะได้แต่มันก็มาจากปิตตะกำเริบคือมีไข้ได้เช่นกันนะเป็นแผลหรือแตกที่หนังศีรษะในบริเวณเนี่ยชายผมหน้าเป็นอัมพาตเป็นปากเบี้ยวนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตของร่างกายบางส่วนเป็นอัมพาตครึ่งซีกเป็นโรคชักลมบ้าหมูหรือคนที่นอนเกร็งแข็งเขาบอกแข็งเป็นท่อนไม้ตัวแข็งเป็นท่อนไม้ก็คือเกร็งเหยียดเกร็งเนี่ยนะครับนะการแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกว่า decerebrate หรือ decorticate อ่อนเพลียละเหี่ยใจทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยเบื่อนะครับไม่อยากจะทำเวียนหัว เป็นสันเป็น สันนิบาตลูกนกนะฮะเป็นโรคพาร์กินสันนะครับ หาวอยู่เรื่อยเลยหาว หรือสะอึกจิตมัวหมองไม่ล่าเริงพวกจิตมัวหมองไม่ล่าเริงเขาเรียกพวกโรคบ้าซึมนะฮะจิตมัวหมองไม่บ้าเลยแต่บางคนก็เพ้อคลั่งก็เรียกว่าบ้าคลั่งนะครับเพราะนั้นจิตสะดุ้งหวาดกลัวคิดจะฆ่าตัวตายพวกนี้ก็อาจจะเป็นพวกซึมเศร้าหรือพวกหวาดระแวงพวกโรคจิตประเภท schizophrenia อะไรพวกนี้ก็เป็นจิตสะดุ้งหวาดกลัวร่างกายผอมแห้ง ไม่มีไขมันแขนขาแข็งหยาบผิวหยาบผิวพรรณซีดแดงนอนไม่ค่อยหลับนี่ก็มาจากวาตะแล้วก็รู้สึกจิตใจกระสับกระส่ายนะครับสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็80อาการที่มีการบันทึกว่าเกิดจากความผิดปกติของวาตะหรือระบบวาตะซึ่งควบคุมธาตุลมทั้ง6ตัวก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์นะครับเวลาท่านฟังไปเฮ้ยอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทางแพทย์แผนไทยก็บอกสาเหตุออกมาว่าเป็นยังไงแล้วเอาก็ไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะใช้นำไปสู่การวินิจฉัยสาเหตุและการวินิจฉัยโรคแล้วก็นำไปสู่การรักษาที่เหมาะสมได้หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอพิเชฐคลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ